สวัสดีครับไทย Tesla by CNC เจ็ดแปดเก้า ครับ วันนี้เรามาดู Error ของตัวรถนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดได้ทั้งจากฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับ บางครั้งเนี่ยครับเราขับขับอยู่ดีๆเนี่ยมันขึ้นว่ากล้อง Autopilot ไม่พร้อมใช้งานนะครับ และทำให้ระบบ Autopilot ใช้งานไม่ได้ด้วย ระบบ Cruise Control ก็ใช้งานไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วแต่ใครจะประสบพบเจอนะครับ เป็น Error Code ขึ้นมาก็มีนะครับ จะอยู่ใน Notification นะครับ ตัวนี้นะครับมีวิธีแก้หลักๆ สาม วิธีนะครับ วิธีแรกคือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คือวิ่งต่อรถวิ่งรถต่อไปสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโล กล้องก็จะกลับมาเอง ระบบกลับมาใช้งานได้ปกติเองนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ ให้เราไปกดที่ตัวรถนะครับ เพื่อทำการรีเซ็ตกล้องนะครับ วิธีการรีเซ็ตกล้องเนี่ยกดไปที่บริการหรือ Service นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ จะพบคำว่าการเปรียบเทียบกล้องนะครับ การเปรียบเทียบกล้องเนี่ยก็จะเป็นการรีเซ็ตกล้องนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถที่มีปัญหาเรื่อง Autopilot เนี่ยมันจะมาจากกล้องครับ มันจะมีกล้องตัวใดตัวหนึ่งใน สาม ตัวที่ไม่ติดนะครับ เราก็มากดเปรียบเทียบกล้อง แล้วเราก็กดล้างการเปรียบเทียบกล้องเลยนะครับผมนะครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกอันนี้ติดครบนะครับ แต่รถที่มีปัญหาเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่ดับไปนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ มันดับไปตัวหนึ่งครับ มุมซ้ายล่างนะครับ ซ้ายล่างดับไปแล้วก็มากด calibrate นะครับ แล้วหลังจากที่เรากด calibrate บางครั้งกล้องก็ยังไม่กลับมานะครับ ให้เรารอ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราทำวิธีหนึ่งก็แล้ววิธีสองก็แล้วกล้องก็ยังดับอยู่วิธีสามครับ เข้าศูนย์เปลี่ยนกล้องตัวใหม่ครับผม